พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่น่ายินดีค่ะ เพราะว่าอาจารย์สาวของไทยท่านหนึ่งนะคะ ไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกค่ะ คว้ารางวัลนะคะ เป็นการคว้าเหรียญทองจากการประกวดผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมดีเด่นจากงานยูโรอีเวนต์ สองพันยี่สิบ ค่ะ อาจารย์ท่านนี้นะคะ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงรัตติรสคนการหรือว่าดรออยค่ะ เป็นอาจารย์จากคณะเภสัชกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดร.ออยเนี่ยเดินทางเข้าประกวดผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมดีเด่นจากงานยูโรอีเวนต์ สองพันยี่สิบ ทวีปยุโรปนะคะนำเสนอ สอง ผลงานนวัตกรรม ผลงานแรกเนี่ยก็คือขมิ้นชันละลายน้ำได้มากที่สุดในโลกกว่า สี่หมื่น เท่า มีผลทำให้รักษาอาการจากโรคต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนผลงานที่สองนะคะก็คือการผลิตครีมนวดแก้ปวดจากสมุนไพรด้วยระบบนาโนเทคโนโลยีทำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดในการรักษาอาการปวดเมื่อยได้แหมแค่เห็นสองผลงานนี้ก็รู้สึกอยากจะลองใช้ผลงานอาจารย์แล้วนะคะ
ค่ะ
ทั้งสองผลงานนี้ทำให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงรัตติรสจากจังหวัดน่านค่ะคว้าสองเหรียญทองในการประกวดนวัตกรรม ซึ่งทางจังหวัดน่านก็ได้แสดงความยินดีในฐานะที่เป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะ